ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ ชาวบ้านพบเห็นหมูป่าตัวใหญ่หลุดออกมาเดินเพ่นพ่านบนถนนกลางหมู่บ้านบ้านน้อย อำเภอพิมายจังหวัดนครราชสีมา เป็นหมูป่าตัวขนาดใหญ่ น้ำหนักตัวประมาณ หนึ่งร้อย กิโลกรัม เดินอยู่กลางถนนในหมู่บ้าน ชาวบ้านหวั่นจะเกิดอันตรายจึงพยายามต้อนหมูป่าให้ไปอยู่บริเวณริมทาง และโทรศัพท์ให้เจ้าหน้าที่ติดตามตัวเจ้าของหมูป่าดังกล่าวมารับตัวไป ซึ่งต่อมาทางเจ้าของหมูป่าก็ได้ขี่รถจักรยานยนต์ออกมาจากบ้านเพื่อตามหาหมูป่าก่อนจะมีชาวบ้านที่รู้จักแจ้งว่าพบหมูป่าหลุดออกมาเดินอยู่กลางหมู่บ้าน เจ้าของจึงรีบมารับตัวไป โดยหมูป่าตัวดังกล่าวชื่อเจ้ากาแฟ ชาวบ้านพยายามช่วยกันนำตัวเจ้ากาแฟกลับเข้าคอก แต่ก็ต้องเจอกับความยากลำบาก เนื่องจากเจ้ากาแฟมีน้ำหนักตัวมาก เกิดเหตุไฟไหม้รถบรรทุกสิบล้อพ่วงใบอ้อยและกีดขวางการจราจรหนึ่งช่องทาง บริเวณยูเทิร์นบ้านวังน้ำฝน รถดับเพลิงของอบต.วังใหม่ วังน้ำเย็นวังสมบูรณ์และอบต.ใกล้เคียง พร้อมหน่วยงานอื่น เข้าช่วยเหลือฉีดพ่นน้ำ ตรวจสอบพบนายวุฒิพงษ์ผู้ขับขี่แจ้งว่าระหว่างที่ตนจะนำใบอ้อยไปส่งที่โรงงานน้ำตาลที่อำเภอวัฒนานคร ขับมาถึงจุดเกิดเหตุ เห็นกลุ่มควันลอยออกมาจากท้ายรถ จากนั้นก็มีไฟลุกขึ้นมาติดๆ โดยไม่ทราบสาเหตุ จึงรีบกระโดดลงจากรถ หลังจากนั้นไฟก็โหมขึ้นมาอย่างรวดเร็ว เจ้าหน้าที่ใช้เวลาในการดับไฟอยู่ประมาณ สองถึงสาม ชั่วโมงจึงสามารถระงับเพลิงไว้ได้ เนื่องจากใบอ้อยถูกม้วนมาค่อนข้างแน่น จึงทำให้ยากต่อการดับไฟ จึงได้ใช้รถแมคโฮเข้ามาช่วยยกก้อนใบอ้อยออกจากตัวรถ เพื่อให้ง่ายต่อการดับไฟ ขณะที่เจ้าหน้าที่ตำรวจก็เร่งหาสาเหตุที่เกิดขึ้น ตำรวจรวบหกโจรขโมยคอมแอร์แกะเอาทองแดงไปขาย และองค์พระนาคปก หัวขโมยร้อนรนอยู่ไม่เป็นสุขอยากจะเอาพระไปคืน สารภาพเอาไปขายที่ร้านรับซื้อของเก่า ส่วนเงินที่ได้มาก็เอาไปปั่นสล็อต ขณะที่โจรขโมยองค์พระสารภาพหลังเอาพระไป เกิดอาการร้อนรนและในฝัน เห็นพระพูดว่าอยากกลับไปอยู่ที่เดิม เจ้าของพระขนลุกศรัทธาองค์นาคปรก จุดธูปบอกกล่าวไม่ทันไร ตำรวจแจ้งกลับมาได้คืนแล้ว เจ้าของเดือดพวกหัวขโมยเป็นคนรู้จักกันทั้งนั้น ครั้งนี้ยอมให้อภัยโดยเจ้าของพระบูชาปางนาคปก เดินทางมาพบเจ้าหน้าที่ตำรวจ เพื่อติดต่อรับพระกลับไปบูชา ระหว่างที่ตำรวจแถลงข่าว เมื่อเจอคนขโมยพระ ก็ต่อว่าคนที่ขโมยไปบทใหญ่ บอกเป็นคนที่รู้จักกัน เห็นกันมาตั้งแต่เด็ก แต่ทั้งนี้บอกว่าให้อภัย ครั้งหน้าอย่าให้มีอีก สมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทยในพระบรมราชูปถัมภ์แถลงข่าวประกาศความพร้อม ในการจัดการแข่งขันแบดมินตันรายการใหญ่ระดับนานาชาติ Princess สิริวัณณวรีไทยแลนด์มาสเตอร์ สองพันยี่ สิบห้า ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ทัวร์นาเมนต์ เก็บคะแนนสะสมอันดับโลกที่ได้รับการรับรองจากสหพันธ์แบดมินตันโลกทัวร์นาเมนต์ ระดับ บี ดับเบิลยู เอฟ World Tour Super สามร้อย โดยคุณหญิงปัทมาลีสวัสดิ์ตระกูล นายกสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์กล่าวว่าแฟนๆ นักแบดมินตันไทย เตรียมส่งเสียงเชียร์ ทัพนักตบลูกขนไก่ไทย แบบติดขอบสนามกันได้อีกครั้ง โดยสมาคมกีฬาแบดมินตันแห่งประเทศไทย ในพระบรมราชูปถัมภ์พร้อมจัดการแข่งขันแบดมินตัน ระดับนานาชาติ รายการ Princess สิริวัณณวรี ไทยแลนด์มาสเตอร์ สองพันยี่สิบห้า ชิงถ้วยพระราชทานสมเด็จพระเจ้าลูกเธอ เจ้าฟ้าสิริวัณณวรีนารีรัตนราชกัญญา ซึ่งเป็นทัวร์นาเมนต์เก็บคะแนนสะสมอันดับโลก ชิงเงินรางวัลรวม สองแสนสี่หมื่น เหรียญสหรัฐ หรือประมาณ แปดล้านหนึ่งแสนหกหมื่น บาท โดยการแข่งขันจะเริ่มขึ้นระหว่างวันที่ ยี่สิบแปด มกราคม ถึง สอง กุมภาพันธ์ ณ อาคารนิมิบุตรสนามกีฬาแห่งชาติ สนับสนุนข่าวโดยน้ำจิ้มผีบอก น้ำจิ้มอเนกประสงค์ น้ำจิ้มที่ลูกค้าติดใจ คิดจะผลิตเสื้อพิมพ์ลาย พิมพ์งาน ดี ที เอฟ ดี เอฟ ที ชุดกีฬาเสื้อทีม เสื้อองค์กร ติดต่อสอบถาม ศูนย์ แปด สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หก ห้า หก ศูนย์ สั่งด่วนทำเร็วต้องยอดมงคลสปอร์ต ข่าวหลากหลายประเด็นของ Speed News Plus รอชมกันต่อไปค่ะ